ทีมงานตะพ่อและนายสงขลาครับเราลงพื้นที่ด่วนไปที่บ้านคูขุดหมู่ 4 ตำบลคูขุดอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเมื่อช่วง 3 ทุ่มเมื่อคืนนี้ครับเดือดเลยครับมีเหตุยิงกันตาย 1 เจ็บ 2 เหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่กลางชุมชนบ้านคูขุดเลยครับหลังเกิดเหตุทางตำรวจสภ.สทิงพระนำโดยพันตำรวจเอกธนินพันธ์เทียนเจริญผู้กำกับร้อยตำรวจเอกจิรพจน์บัวปานรองสารวัตรสอบสวนตำรวจชุดสืบสวนและก็ตำรวจจากศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 และก็ทีมกู้ภัยสมเด็จเจ้าพระโคะได้ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับตั้งอยู่กลางชุมชนและก็มีบ้านชาวบ้านอีกหลายหลังครับที่อยู่รอบๆทราบว่ามีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บจำนวน 3 คนและก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสทิงพระนะครับประกอบด้วยนายสลีมินแหละอายุ 46 ปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนน่าจะเป็น 9 มม.นะครับเข้าบริเวณหน้าท้องและก็ลำตัวหลายนัดครับทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีก 2 คนนะครับคือนายหมุดมักโชอายุ 54 ปีถูกยิงเข้าหน้าท้องและขานางข้อดีมักโชอายุ 52 ปีถูกยิงเข้าขาและเท้านะครับทั้ง2คนเป็นสามีภรรยากันจากการตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนซึ่งน่าจะเป็นขนาด
ได้ครับ
9 มม. 7 ปลอกและก็หัวกระสุนปืนที่พื้นบริเวณหน้าบ้านเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานจากการสอบสวนทราบว่าที่เกิดเหตุเป็นบ้านของนายหมุดกับนางข้อดีนะครับสามีภรรยาที่ถูกยิงบาดเจ็บตอนเกิดเหตุนายสลีที่ถูกยิงเสียชีวิตซึ่งเป็นญาติญาติกันได้มานอนเล่นอยู่ที่พื้นปูนหน้าบ้านครับได้มีคนร้ายซึ่งน่าจะมาคนเดียวได้เดินเข้ามาใช้อาวุธปืนซุ่มยิงใส่นายสลีที่นอนอยู่หน้าบ้านนะครับซึ่งเพื่อนบ้านได้ยินเสียงปืนดังต่อเนื่องกันนับ10 นัดเลยครับและก็อาจจะยิงหมดแม็กด้วยนะครับก่อนที่จะหลบหนีไป โดยนายสลีถูกยิงที่หน้าท้องและก็ลำตัวหลายนัดครับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาและกระสุนปืนก็ยังไปโดนสามีภรรยาเจ้าของบ้านที่นั่งถักอวนอยู่ในบ้านด้วยนะครับได้รับบาดเจ็บซึ่งน่าจะโดนลูกหลงจากกระสุนปืนที่คนร้ายกระหน่ำยิงนั่นแหละครับหลังเกิดเหตุทางตำรวจได้สอบสวนพยานแวดล้อมทราบว่าช่วงค่ำนะครับนายสลีที่ถูกยิงเสียชีวิตได้มีเรื่องกับคู่อริคนหนึ่งครับซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันจนถึงขั้นถูกไล่ตีด้วยไม้และก็มานอนพักอยู่หน้าบ้านเกิดเหตุกระทั่งถูกตามมายิงเสียชีวิตครับคดีนี้ตำรวจพอรู้ตัวคนที่น่าจะเป็นคนยิงแล้วนะครับซึ่งน่าจะเป็นคู่อริคู่มูลที่มีเรื่องกันนั่นแหละครับตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาสอบสวนเดี๋ยวไปฟังเสียงเพื่อนบ้านเล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับ
อืมหนังทำอะไรกันนะหนัง
เจ้าของบ้านจะหนังคู่กันอ่ะในคู่หัวน่ะ
หนังอะไรนะอ๋อผู้อวดอ๋อ
เจ้าของบ้านจะหนังคู่หัวน่ะ
คนที่ตายเจ้าของบ้านเหรอ
คนที่ตายเป็นญาติ
อ๋ออ๋อแล้วเขายิงเหรอ
ครับ
เขารู้ไหมเขาหลบกันเรื่องอะไรมีเสียงหลบกันก่อนไหม
คือคดีน่าจะคดีมันเป็นคดีคล้ายๆคดีมีมูลอ่ะ
อ๋อมีเรื่องก่อนหน้านี้เลยอ๋อ
อ่า มีมูล
ก็รู้จักกันใช่ไหม
อะไรเนี่ย
อืมแต่ว่าเด็กเดี๋ยวไม่มีเสียงโวยวายหลบกันไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
มาถึงยิงเลยเหรอ
ยิกกับการยิกตามมาได้ไหมเนี่ย
อ๋อตามมาแล้วยิงแล้วก็ไปเลยใช่ไหม บ้านเราไหนคนยิง
ก็อยู่ในบ้านกันนะ
อ๋อ เดี๋ยวไปยิงบังออกพอยิงเสร็จบังออกมาเลยมั้ย
ก็วิ่งออกมาก็มาลองบ้านต้องยิงลองบ้านต้องยิงมันวิ่งออกมา
อ๋อ มันมาบังเลย
เดี๋ยวถอยมาตรงนี้
ชิปเลย
ค่ะยืนอยู่ตรงเนี้ยพอดีข้างในก็ตอนแรกคิดว่าเด็ก
อืม
เล่น อะไรอะพวก
ดูจัด
วัยรุ่นทำปืนอะไรปืนที่ว่าแป๊กแป๊กแป๊กอะ
อ่าครับครับ ครับครับ
ก็ประมาณ10 นัดอะค่ะที่ได้ยิน
ชิปหนักเลย
ค่ะ
แล้วก็ ตอนที่ได้ยินเสียงเหมือนได้ยินเสียงคนหลบกันไหมหรือเล็กไหมกันไหม
ไม่คือตอนแรกกัน แกเนี่ยอีมากินข้าวเพราะว่า
อ่าเล็กกับผมแหละเป็นดัง
ค่ะแกมากินข้าวเพราะว่าแกมาถ้าว่าแกอยู่แกจะมาขอข้าวที่นี่กินประจำอะค่ะ
ครับครับ
แล้วก็นัดกันไว้ที่ชายเล่เนี่ยไว้เดินข้าวมาแต่เดี๋ยวคอยเอาข้าวให้แต่บังเอิญว่าหนูนั้น ข้าวมาทางหลัง
ครับ
ทางบ้านอีกหลังนึงอะค่ะ
ครับครับ
ถึงกันยังไม่ทันได้เปิดตู้มาอีเปิดตัวก็อยู่ได้ยิน รู้สึกว่าสัก7 นัดได้ไหมมาลืมเลยถึงกับแกแรงแกเรียกว่า
ได้
แกเรียกน้องไอ้คนกันนะเรียกน้องไอ้คนว่าให้ช่วยเขาที่ถึงวันนี้น้องก็ไม่อยู่ถึงว่าอ่ะหน้าว่า
ครับ
ไม่รู้ว่าอะไรชูแล้วถึงกับไม่กล้าเพราะมีเด็กนอนอยู่ตรงนี้คนหนึ่งกันเด็กใกล้อยู่
อ่าครับ ครับ
ถึงก็พอสักเดี๋ยวเปิดออกมาถึงก็ บ้านหลังว่าก็ถูกยิงกัน
อืม
แกไม่คิดว่าแกถูกยิงแกว่านึกว่าอีตุกตบตุกซ้อมเลยปะนั่นไง
อ่าครับครับ
ถึงก็ทีนี้ ก็ว่าบ้านหลังนี้ถูกยิงกับมุงหน้าไปส่งเลยส่งคนที่เจ็บก่อน
ครับก็จะอยู่ในบ้านนี่เหรอ
ค่ะลูกลงนี่ถูกโดนลูกลงอะค่ะ
คนเจ็บอยู่ในบ้าน
เขามันเขาทางไหนอ่ะ
นั่นนะมันซ้ำมันนานป้าประต่างพันเลยนี่อะไรกับมันถูกยิงตรงนี้
นั่นแหละมันคือ มัน ค่ะ
ไม่ลูกเขาทางไหนอ่ะ
นั่นในบ้านก็อยู่พนันเนี่ยก็ปิดพนันเลย
นั่นแหละเขาอยู่ปะเนี่ยเขาปิดแค่ผ้าค่ะ
อ๋อปิดแต่ผ้าใช่ไหม
ค่ะ
มาลูกก็ถึงหาไม่เจอ
อันนั้นสีป้านั่นมาละ คนเจ็บมันตัวกาวพุงกับกาวกา ถึงคนนึงกันกาวกาอ้วนตัวกาวพุงกับกาวกา
อืม
ถึงเมียตัวกา
โอ้โห เดือดเลยครับ เดือดจริงๆ เดือดทั้งคูขุดเลยครับ ยิงกันกลางบ้านกลางคืนแบบนี้ เดี๋ยวมาตามกันต่อครับ ความคืบหน้าการติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุว่าสุดท้ายแล้วเป็นใคร แค้นอะไรกันนักหนา ถึงตามมายิงมาฆ่ากันแบบนี้